สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์เวลา 22 นาฬิกาครับ เราอยู่กันในศึกคาราบาวครับ รอบชิงชนะเลิศ คู่ระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลครับ คู่นี้จะเตะกันในสนามวิมบี้สเตเดียมครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาเป็นการเสมอกันซะส่วนใหญ่ครับ จะมีนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเก็บชัยไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีผลงานการเล่น 5 นัดถือว่าทำได้ตามมาตรฐานครับ คือเก็บชัยมาได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ส่วนผลงานการเล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 วันนี้สิงโตน้ำเงินครามเชลซีด้วยการคุมทีมของมาริซิโอ โปเซติโนจะจัดทัพมาในแผน 4-2-3-1 ครับเยเยอร์ โปโดวิช รับหน้าที่เฝ้าเสา เซนเตอร์แบ็กจะเป็นทางด้านรีวาย คอวิล กับเอ็กเซล ดิซาซี่ ปีกซ้ายมอบหมายให้ราฮิม สเตอร์ลิง ปีกขวาเป็นโคพาเมอร์ ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นนิโคลัส แจ็กสันครับส่วนทีมทัพหงแดงลิเวอร์พูลผลงานการเล่น 5 นัดทุกรายการถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับ เก็บชัยมาได้ 4 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เจเกนคอปผู้จัดการทีมทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะจัดทัพมาในแผน 4-3-3 ครับ ผู้รักษาประตูเป็นคาวิมิน เคเดเฮอร์ เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จินฟานไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้ ปีกซ้ายมอบหมายให้ลุยดิอาสปีกขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนกองหน้าตัวเป้า คอยล่าตะข่ายเป็นทางด้านดาวินนูนเยสครับคู่นี้เปิดราคามาทางด้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลต่อทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับคู่นี้ตีออกมาได้หลายแบบครับทางด้านสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็มีการเตรียมความพร้อมที่อยากจะได้ชัยเพื่อเป็นแชมป์ในลีกนี้เพราะลีกใหญ่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทีมส่วนทีมทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็เป็นนัดอำลาในลีกนี้ของผู้จัดการทีมที่ชื่อว่าคอปครับนัดนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญของทั้งสองทีมแต่ผลงานการเล่นของลิเวอร์พูลในช่วงนี้ถือว่าดึงลงยากครับยังไงเกมนี้คาดว่าเพื่อเป็นแชมป์นักเตะจะพาถ้วยให้กับเจเกนคอปได้อย่างแน่นอนครับ